พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก่อนที่จะมีเหตุอันที่เป็นที่น่าเสียใจของคนไทยทั้งชาติ ขอแสดงความชื่นชมกับผู้ทรงคุณวุฒิและบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ ผู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนสำเร็จเป็นบัณฑิต ย่อมต้องมีคุณสมบัติสำคัญคือมีปัญญา คำว่าปัญญานั้นแปลว่าความรู้ทั่วหรือรอบรู้เช่นรู้ในหลักวิชาที่ได้เล่าเรียนมากับรู้ดีรู้ชั่วรู้เหตุรู้ผลรู้ว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำ รู้ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ไม่เป็นประโยชน์ ตามธรรมดาเมื่อบุคคลได้สำเร็จการศึกษาอบรมในระดับสูงจนมีปัญญาความรู้ดังที่กล่าวก็จะได้รับ ยกย่องว่าเป็นบัณฑิตกันทุกคนแต่ความเป็นบัณฑิตจะมีมากน้อยเพียงใด จะเรียกว่าเป็นบัณฑิตแท้ได้หรือไม่ย่อมขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติของแต่ละคนด้วย คนบางคนมีความรู้ทั่วทุกอย่างทั้งความรู้ที่กว้างขวางลึกซึ้งในหลักวิชาและความรู้ชัดว่าสิ่งใดดีสิ่งใดชั่ว แต่เมื่อจะนำความรู้ไปปฏิบัติใช้ก็อาจจะนำไปใช้ในทางผิดที่เป็นโทษเสียหาย ที่เป็นดังนี้ก็เพราะขาดคุณธรรมสำคัญคือสติความรู้ตัวอาจจะช่วยให้แต่ละคนมีความยั้งคิดที่จะนำความรู้ไปใช้แต่ในทางที่ถูกต้องไม่หลงผิดทำพลาดด้วยความประมาทพลั้งเผลอ ด้วยเหตุนี้การมีปัญญาอย่างเดียวจึงไม่เพียงพอต้องมีสติกำกับประคับประคองการใช้ปัญญาให้เป็นไปในทางที่ถูกที่ควรด้วย โบราณท่านจึงเรียกรวมกันว่าสติปัญญาท่านทั้งหลายต่างก็สำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตทั่วกันแล้วหากจะได้ประพฤติปฏิบัติตนอย่างผู้มีสติปัญญาก็จะได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตแท้อย่างเต็มภาคภูมิ ขอพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรได้คุ้มครองรักษาบัณฑิตทุกคนและทุกท่านที่มาร่วมในพิธีนี้ให้มีความสุขสวัสดีจงทั่วกัน
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน โนพระภูมิบาลปุญญ เร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราเพราะพระบริบาล ผล พระคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขสาร ขอ บันดาล ถ้าประสงค์ใด จงสริน ดัง วังวรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชยโย น้ำใจน้องพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา พระคุณของแหล่งเรียนมา จุฬาลงกรณ์ขอทูลขอเทิดพระนามไทย พระคุณแบกไว้นิรันดร ขอองค์พระเอื้ออาทร หลังพรคุ้มครอง นิสิตพร้อมหน้า สัญญาประคอง ความดีทุกอย่างต่างปอง ให้ยอมพระเกียรติเกริกไกร ขอตราพระเกี่ยวยังยืนยง นิสิตประสมเป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัยชัยโย นิสิตพร้อมหน้า สัญญาพระ สัญญาพระ ความดีทุกอย่างต่างปอง ความดีทุกอย่างต่างปอง ให้ยอมพระเกียรติเกริกไกร ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย ถาวรยศอยู่คู่ไทย ชาติชัยชัยโย